Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย MamyPoko Pants Premium Extra Dry ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ เภสัชบอดี้ Whitening Lotion ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
เรากลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับผมเกมโชว์ที่จะมาแข่งขันสำหรับคนทางบ้าน 2 ท่านนี้อาจจะกลับบ้านพร้อมเงิน 100,000 บาท ก่อนที่จะเข้าเกมต่อไปครับ เราต้องคุยกับคุณฝนหน่อยหนึ่งเพราะคุณฝนมีเพลงใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยมานะฮะก็วันนี้ก็ครบเดือนพอดีขึ้นระดับ 500 ล้านวิวต้องขอบอกเลยว่ามันช่างใหญ่โตโมโหลานใครทำใครคิดอะไรยังไงมาเพลงนี้
500 นี่ถูกเลยค่ะ
ถูกเลย
500 ล้าน
500 วิว 500 วิว
500 ล้านสิลูก
500 ล้านไปแล้ว
สาธุ
เพลงนี้เป็นยังไงอะไรยังไงช่วยอธิบายหน่อยครับ
เพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่าคึดนำอยู่คึดแปลว่าคิด ก็คือเป็นภาษาอีสานแปลว่ายังคิดถึงอยู่ก็คือเหมือนเลิกกันไปแล้วแต่ทำไมเรายังคิดถึงเขาอยู่อะไรประมาณนี้
ประมาณนี้
เป็นเพลงช้าๆเศร้าๆ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกล่าสุดนี่อะไรอะอะไรอะ
โอ้หนู
อะไรอะ
ทำไมคุณเริ่มอัดกันแล้วล่ะคะ
ไปไหนมา
แล้วเมื่อกี้
ไปไหนมา
เปิดไมค์หรือเปล่า
โอ้สุดยอด
ไปไหนมาเนี่ย
ไปรับงานปะ
อยู่ดีๆท้องก็มีปัญหาค่ะคุณแม่
อ๋อวิ่งไปรับไปถ่ายหนัง
รีบแล้วนะเมื่อกี้รีบพอจะลุกเอ๊ะมันมาอีกแล้ว
สักนิดหนึ่งปล่อยอย่างเต็มที่สบายๆครับนี่คือปาร์ตี้ที่บ้านแกจะทำอะไรก็ได้คือจริงๆชมพู่จะขี้ตรงนี้ก็ได้ เกมต่อจากนี้ไปจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณถนัดเรื่องของเพลงแต่ว่ามันมาเป็นภาพนี่คือเกมเพลงดังมาเป็นภาพทีมนี้ได้เล่นก่อนเพราะคะแนนนำแล้วพวกคุณเล่นกันทั้งทีมเลย
ช่วยกัน
ช่วยกันตะโกนมาถ้าได้เสียงติ้งแปลว่าได้คะแนนแล้ว
ครับพร้อม
พร้อมเตรียมตัวเริ่มครับ
โอ้โห
กา
กระแสเข้ามาสิกระแสเข้ามาสิ
กระแสเข้ามาสิถูกต้องอันต่อไป
ลาก
ดึงดัน
ดึงดันได้แล้ว
เรือเล
ทะเลใจ
ทะเลใจ ทะเลใจ
โอ้โห
ทะเลใจ
ใจคอย
ใจคอยใจใจ
เจ้าของเขาทำอะไรอยู่
ใจสั่งมา
สั่งหมา
ใจ
สั่งหมา
โอ้โห
เหลืองม้าเหลือง
เหลืองอะไร
เหลือง
เหลืองขี้หมาเรื่องขี้หมา
ใครตอบได้เนี่ยเก่งว่ะ
เฮ้ย
ใต้อะไรวะ
เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
กวน
รบกวนมารักกัน
ร
บกวนมารักกัน
ทันใช่ไหม
ทัน
รบกวนหมาลากกัน
รบกวนมาลากกัน
ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์นี่คือปาร์ตี้ของห่านครับปาร์ตี้ห่าน
คนเก่งเลยอ่ะ
โอ้โห อันนี้อะไร
ยาง
ยางแล้วนี่อะไร
ฟิตเนส
ฟิตเนสที่ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ยังยิ้ม
ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้
ยังยิ้มได้ ยังยิ้มได้
โอ้แต่ละอัน
พรุ่งนี้ไม่สาย
พรุ่งนี้ไม่สาย
ต้องคิดแบบฝรั่งต้องคิดแบบฝรั่ง
พรุ่งนี้ไม่สายพรุ่งนี้ไม่สาย
ดูไหม
ดูไหมถูกต้อง
โอ้ยเต๋า
ฝั่งนู้นได้คะแนน
มาตอบของเรา
อ๋อเหรอพี่วิลลี่
ไม่ใช่
เพลงอะไรเพลงอะไร หมดเวลาอันนี้เพลงอะไร
เย็นเย็น
ไม่เกี่ยว
เมียพี่มีชู้
เมียเมียผีหมีชู เมียพี่มีชู อ่ะคุณได้ไป10คะแนนบวกอีก6คะแนนนะครับเป็น16คะแนนต่อ0ตอนนี้ซีเรียสจริงจังแล้วนะมันถึงเวลาที่พวกคุณต้องทำคะแนนบ้างแล้ว
เอาไว้
พวกคุณต้องมีคะแนนนะมาดูของคุณบ้างดีกว่านะฮะว่าตอบได้ลุยเลยนะตะโกนดังๆพร้อม เริ่ม
เซ็กซี่
เซ็กซี่
ถูกต้อง
เซ็กซี่
เพลงต่อไป
ชลา ชลา ชลา
ชาลาลาชาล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 า
ชาลาลานี่อะไร
sorry sorry
sorry sorry sorry อันนี้อะไร
อะไรวะ
บี้ต่อยบี้ต่อยอะไรวะ
ผีอะไรผีอะไร
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้ กำลังซอมบี้อยู่
คนมันอะมาเลย
ไหลป้างไหล
พี่ป้างใส่อะไรอยู่
สูตร
สูตรสูตร
สุดปัง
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 ถูกต้อง
โอ้ย
ช่วยกูบ้างนะช่วยกูบ้างนะ
กองไว้กองไว้กองไว้
กองไว้เก่งมาก
มา
นอกใจ
ไม่ใช่
ใจแต่แม่ลูกน้องแม่
ขอบใจนะ
ขอบใจนะ
โอ้ยสุดยอด มาเลยขอบใจนะ
คิงคิงมูคิงมูขาหมูขาคิง
ขาหมู
ขาหมู อันนั้นขาแล้วก็หมู ขาหมู
พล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  เดินสวน
คนเดินถนน
คนเดินถนน คนเดินถนน
ใช่ ถูก
ช่วยได้ช่วยด้วย
คิดมากคิดมาก
คิดมากไม่ได้มีคิดคนเดียวมีคิดมากเยอะแยะเลย อาชีพอะไร
ครู
ครูอะไร ครูกับ
กูรวยกูรวย
อาชีพ เต๋าอาชีพอะไร
บริการไม่ใช่อะไร
เพลงอะเพลง
ผู้กัด
ผู้กัดถูกต้อง
โอ้นึกว่ารวยไงนึกว่าแบบรวย
โอ้ยมารวยกัน
สองรัก
สองรักถูกต้อง
อ๋อดิอ๋อดิสองลากกันแล้ว
พับไฮ
พับให้โอ้โห อะไรวะ ไม่ใช่พับไหพับให้ เพื่อพับ
อันนู้นทำอะไร
พับ
อันนี้ทำอะไร
ล้วง
ล้วงอันนี้ใคร
ภาพลวงตา
ภาพลวงตา
ภาพลวงตาเก่งมาก รับประกันได้ว่าเกมนี้นะครับไม่มีใครสร้างขึ้นมาได้แล้วนะ พวกคุณนะครับสำหรับคุณบีมนะครับได้ไปทั้งหมด12 คะแนนนะครับตามอยู่12-16 เลย
เฮ้ยเขาจะตามทันแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเที่ยวศาสตร์หลังบ้านของผมนะครับกับเกมตบติดตอบสักครู่เดียว
เกมที่2นะคะเพลงดังมาเป็นภาพเกมนี้เราชนะต้องขอบคุณพี่ๆในทีมมากเลยค่ะที่ช่วยกันแปลเพลงมาจากรูปภาพต้องขอบคุณพี่ในทีมมากเลยนะคะที่ทำให้เราชนะในเกมนี้ถึงคะแนนเราจะแบบตามอยู่นะแต่ว่าเกมต่อไปเราจะชนะให้ได้